เธอหิวอ่ะจะได้กินเฮ้ยอะไรเอย่ยเขาเองโอ้ยทำไมหน้าเป็นงี oui ้เนี่ยโอ้โหเธอก็เขาทำงานหนักแถมนอนดึกแล้วช่วงนี้แม่ไม่ค่อยสบายอยู่ด้วยเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับก็ใส่กระสับต่อพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อนไม่รู้รสจมูกเปาะฟันปวดมีกดในลำไส้เวลาหายใจแม่ดเหม็นเช้าเย็นคอยเจะวิ่งเวียนเป็นประจำระบบช้ำเป็นแผลไม่ที่งรังแคเจ็บมือสั่ทตะกุจจระละไม่ค่อยออกตาเวขาวข้อศอกก็ถลอกต่อสะเก็ดเป็นเม็ดผื่นคันเลือดออกตามไหรฟันความดันโลหิตสูงตัวมัวจะกการจะตายแล้วยงี ตบแล้วจะทําไมเธอไม่โบมเลยวะเธอทั้งนอนดึกเท่าเขาเธอทํางานเหมือนเขานอนก็พอๆก็ทาไมเธอไม่ตบขอบตาเธอไม่ดําเลยวะก็เขาดูแลตัวเองนี่เธอมีของดีใช่ไหมไม่มีไม่มีแล้วพูกตะเพียอะไรละเาลไทำไงทำไงเธอกระโดดตึกกระโดดตึกไปเลยไอ้ม่ไม่ใช่สรุกมีไม่ใช่ของดีเธอนี่เขาอะกินคอลลาเจนตัวหนึ่งมาสักพักแล้วเพื่อแบบว่าตัวนี้มันมันเหมาะสาหรับพวกเราเว้ยมันช่วยเรื่องแบบว่าพวกคนนอนดึกขอบตาดําหน้าโซมอะไรพวกนี้้ยทั้คนยมันจะมีของดีแบบนี้อยู่หรอ ไปแล้วิ้วู่ได้ไก็ด้เรื่องอะไรอ่ะสพัไมอสองมนะแค่นี้ให้ไม่ได้หรอไม่พอแมอ้ยไม่พอจ่ายไปแล้วห้าแสนนี้ทำไมมีตังค์แค่ห้าแสนไม่ได้เงินนะเนี่ยฮัลโหลคุณประยุทธ์่ง โคลโลคอลลาเจนคุณตัวนี้นตอบโจทย์มากๆเว้ยสำหรับคนที่แบบว่านอนดึกนอนน้อยขอบตาดำไปมีแผนได้เลยแบบว่าผิวหน้าโทมผิวหมองคล้ำอ่ะคือตัวเนี้ยมันแบบว่าช่วยดีดีสุดๆเลยและช่วยให้รูขุมขนบนใบหน้ากระชับอีกด้วยเรื่องสิวนี่หายห่วงใช่ป่ะเออดูนุ๊กน,น,นอีกันไซโคโนคอลลาเจนส่วนผสมของเจ้าตัวนี้เป็นทับทิมที่สกัดจากนวัตกรรมวีควะาจากฝรั่งเศส และคอลลาเจนโดดสูงสุดที่นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้เข้มข้นมากเพิ่มความยุดหยุ่นให้ผิวได้ดีมากค่ะและชะลอวไัยได้ดีอีกด้วยทานวันละสองซองทุกวันเป็นประจำอย่างต่อนเนื่องราคาน่ารักมากค่ะ1กล่องมีสิบซองแค่390บาทซื้อ3มกล่องแถมขวดไว้ให้ชงทานด้วยนะคะ Do you wanna know Is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along, and it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Does